ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพราะความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับ Hardcore TV นะครับ
ครับผม
วันนี้พี่โจทัพฟ้านะครับกับผมก็เอวยา วันนี้ Hardcore TV นะครับ เราพามาที่สนามทูปะเตมีนะครับรังเหย้าของเรา วันนี้อยู่ในช่วงปิดเล็กพี่โจ
ช่วงนี้ปิดเลกเพื่อให้ทีมชาติได้แข่งบอลโลกแล้วก็ซีเกมครับ
ครับผม
แต่ก็ยังมีอุ่นเครื่องตลอดครับ
ครับผม วันนี้เป็นไงพี่
อุ่น เครื่องกับโอสถสภาครับตอนนี้เรานำอยู่ 1-0
1-0ใครยิงใครยิง เปาโล
อ๋อบอโลบาโบซ่าครับลูกสวยมากครับ <laughs> ยิง ในเส้นกรอบเขตโทษนิดนึงก็สะบัดทีเดียวเลย ผมมั่นใจนะว่าบาโบซ่าเนี่ยเขาน่าจะกำลังดีมากตอนนี้ครับ ช่วงหลังเนี่ยดีมากเลยตั้งแต่ยิงกระบี่ได้นัดนั้นนี่ฟื้นเลยฟื้นมั่นใจครับ
มั่นใจ นะครับวันนี้เราพามาดูบรรยากาศการอุ่นเครื่องนะครับเป็นแมตช์ที่2แล้วพี่โจ
ครับ
แมตช์แรกชนะกองทัพ
กองทัพไทยไป
ไทยมานะครับแล้วก็จะมีอีก นะครับมีมอรังสิตรังสิต FC BG
อามี่
แล้วก็อาร์มี่นะครับก็เป็นทีมไทยลีกอีก 2ทีมก็อยากให้แฟนๆดูตามโปรแกรมที่สโมสรลงนะครับก็มาดูได้มาให้กำลังใจกันก็ช่วงนี้
ครับ
สิ้นเดือนละเหลืออีก 20 วันก็เปิดเลกนะครับ
ครับ คืออยากจะแนะนำคนที่แบบลูกหลานแบบอยากถ่ายรูปกับนักเตะเนี่ยวันที่ซ้อมโดยเฉพาะวันที่อุ่นเครื่องวันเสาร์วันอาทิตย์ที่หยุดงานพอดีเนี่ยเป็นโอกาสที่ง่ายมากที่คุณจะเข้าถึงตัวนักเตะแล้วเขาจะให้เวลาเต็มที่เลยไม่เหมือนวันแข่งเพราะว่ามันแข่งบางทีเหนื่อยแล้วก็คนเยอะวุ่นวายแต่เนี้ยอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยครับอยากจะถ่ายรูปกับใครถ่ายได้เลย
ใช่ได้สัมผัส ใช่ ได้เลยแล้วก็นักเตะเราเป็นกันเอง
กันเองอยู่แล้วครับกันเองครับ
อยู่แล้วนะครับโอ้ทุกคนเลย
ครับ
นะครับก็ อ่ะวันนี้พิเศษพี่โจอีก5แมตช์เปิดมาเจอตำรวจอีก5แมตช์
ก็ เหลืออีก5นัดจะปิดเลขแรกนะครับก็เปิดมาเจอกับตำรวจวันที่20แล้วที่เหลือของเราก็หนักๆนั่นเลยนครปฐมอ่างทองพิจิตรแล้วก็สงขลา
ตราด
ตราดด้วยนะครับ ใช่ครับตราดด้วย6นัดนะผมว่า ตำรวจก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ2นัดหลังนี่คือแพ้เยอะด้วยแพ้เยอะด้วยแต่ของเรานี่กลับดี ผมมองว่า มันอยู่ที่ว่าช่วงที่ปิดเนี่ยใครเตรียมตัวได้ดีกว่ากันมากกว่าเพราะมาตรฐานฟุตบอล ยอมรับว่าตำรวจเขารวมทีมมาตั้งแต่ไทยลีกคือเขาเอาชุดนั้นมาเล่น 80-90% เลยไม่ได้เปลี่ยนทีมเลยดีกว่าแต่ของเราเนี่ย เรากำลังจูนได้ที่แล้ว จาก 7-8 นัดที่ผ่านมาที่เราไม่แพ้เนี่ย คู่นี้ เจอกันในเวลาที่มันเหมาะสมจริงเหมาะสมจริงครับเจอกันมันแน่นอนครับวันที่20สนามบุญจินดามันแน่นอนครับ
ครับ
การันตี
ก็ นับวันรอคอยแล้วกันช่วงนี้เรามาดูอุ่นเครื่องนะครับก็ช่วงนี้ก็เห็นจะมีนักเตะมา test หลายคนแต่ ยังไม่ใช่ดิวที่นั่นก็คือเหมือนกับ มา test มาขอซ้อมมายังไงนะครับ พี่โจคิดว่าทีมเราดีอยู่แล้วต้องเพิ่มหรือว่ายังไงต้องยังไง
ผมว่าจริงๆจริงๆถ้านับชั่วโมงนี้ แทบไม่ต้องเพิ่มเลยนะแต่ว่า เกมรับก็ดีขึ้นถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะแต่ว่าเกมรุกก็เริ่มมียิงกันได้หลายคนแล้ว แต่ว่าถ้าจะปรับก็คงจะต้องหาคนมาช่วยแบ่งเบาภาระจูเลียสดีกว่าเพราะเราดูได้เลยว่าถ้านัดไหนจูเลียสเล่นไม่ออกอ่ะกว่าจะได้ประตูยากมากแล้วเราจะฝากความหวังในการทำประตูให้คนคนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ยุคปิยพงษ์ผิวอ่อนแล้วมันไม่ใช่ ถ้าอย่างพี่ตุ๊กนี่คือต้องเก่งแบบนั้นจริงๆแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับคือต้องเป็นทีมจริงๆแล้วเราต้องคิดเผื่อจูเลียสเจ็บจูเลียสแบนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าคิดว่าจะเสริมจริงมองว่า Air Force เป็นทีมที่เปิดเกมบุกอย่างเดียวผมมองว่าเสริมหน้าครับ แล้วก็รอดูบาโบซ่าอีกสักอีก6นัดเนี่ยว่ายังไง
ครับผม ก็ได้เป็นความคิดเห็นของพี่โจโตฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์อุ่นเครื่องนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวหลังเกมดูว่าเราจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้ HARDCORE TV นะครับพามา พบกับบุคคลท่านพิเศษครับพบกับเราช่วงหลังบ่อยหน่อยนะครับกับCEO
บ่อยตรงไหน
<laughs> สองครั้งเทปที่แล้ว ครับกับ CEO นะครับของ Air Force Central FC นะครับพี่สรันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นะครับวันนี้ตรงประเด็นเลยพี่ตรงประเด็นเอาเรื่องเฮอร์มันก่อนวันนี้ลงข่าวเซ็นสัญญา3 ปียังไงบ้างครับพี่
ใช่ใช่ก็ เขาสัญญาเขาจะหมด31 ธันวานี้
อ๋อครับ
อันนี้เราก็ อยากจะตัดปัญหาความวุ่นวายเขาเพราะว่ามันก็มีคน approach มาเยอะต้องพูดตามตรงนะ
ครับ
ทั้งสโมสรในไทยและสโมสรต่างประเทศคราวนี้เขาอาจจะกลัวเขาเสียสมาธิ
อืม
ก็เลยคุยกัน ก็เปิดใจคุยกันว่าเขาอยู่กับเรามานานแล้วแล้วก็เราจะแย่เราจะดีเราจะอะไรเขาก็อยู่กับเรามาตลอดก็เลยสโมสรก็เลยขอตอบแทนความที่เขา เนี่ยมีความจงรักภักดีต่อสโมสรเนี่ยด้วยสัญญาระยะยาว ซึ่งพูดไปก็ น่าคิดเหมือนกันว่าเขาอยู่ได้จะเป็น7 ปีแล้วนะ
7 ปีนะโอ้ครับ
นะครับเป็นอะไรที่หายากใน ในฟุตบอลสมัยใหม่ของประเทศไทย
ครับแล้วก็ยังยืนระยะฟอร์มตัวเองได้ตลอด
ใช่คือปีนี้อาจจะได้ลงน้อยไปสักนิดนึงเพราะว่าโค้ชมีนโยบาย rotation นะครับเปลี่ยนนักกีฬาไปตาม game plan ในแต่ละครั้ง แต่ว่าเขาก็เข้าใจดีว่าโอกาสจะได้ลงเยอะๆ 30-40 แมตช์ต่อปีเหมือนต่อฤดูกาลเนี่ยมันก็ไม่เป็นคุณต่อเขาละ
ครับ
ครับ
ครับผมไหนๆพูดถึงเฮเมินต่อสัญญาแล้ว ผมว่าแฟนบอลคงอยากรู้อะเป็นธรรมดาพอจะหมดเลขหนึ่ง นักเตะ เอาจะมีเข้าใหม่หรือออกไหมพี่เอาตรงๆเอาผมถามตรงประเด็น
แน่นอนต้องมีแน่ๆ เพราะว่าเราก็มีโอกาสได้เห็นถึง 19 แมตช์บวกบอลถ้วย
ค่ะ
ก็จะต้องเห็นจุดบกพร่องเรานะครับ คราวนี้นักเตะเนี่ยก็จะมีจำนวนหนึ่งแหละที่ ต้องออกไป แต่ออกไปมี 2 แบบ แบบแรกเลยก็คือเปิดโอกาสให้เขาย้ายทีมเลย นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเขายังอยู่ใน รูปใน game plan ของเรา แต่ว่าเขาอาจจะมีข้อด้อยอะไรบางอย่าง ยังมีอนาคตเราก็จะส่งเขาเนี่ยไปอยู่กับสโมสรพันธมิตรไม่มี 2 แบบอันนี้2แบบเนี้ยเดี๋ยวรอให้โค้ชเขาประกาศแต่รวมกันแล้วก็ประมาณ 5-6 คน
อืม
5-6 คน
ครับผม
ส่วนนักเตะที่เข้ามาเนี่ย ปีนี้ก็จะแปลกกว่าชาวบ้านหน่อยเอ้ยแปลกกว่าทุกปีหน่อย ตรงที่ว่าโค้ชเขาทำงานมาได้หลายเดือนแล้วโค้ชเขาก็จะเล็งไว้หมดแล้วว่าจะมีใครเข้าใครเข้าใครออกบ้าง
อืม
ตัวต่างชาติก็จะมีการเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่ง
อืม
นะครับเดี๋ยวบอกไปตอนนี้เดี๋ยว อาจจะยังไม่สมควรแต่ว่าเราเซ็นเรียบร้อยแล้ว
อืม
เซ็นเรียบร้อยแล้วตัวใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวรอจะเปิดตัวประมาณอาทิตย์หน้า
อ่าครับ
นะครับ กับตัวไทยที่จะมาช่วยเราเนี่ย มีด้านซ้ายซึ่งมาจาก เกรกคู ทัฟฟ้านะครับ เป็นสโมสรพันธมิตรเราหนึ่งคน
โอเค
กับอีกคนหนึ่งเนี่ยมาจากเทโร
อืม
BCC เทโรทีมน้อง
อ๋อครับ
แล้วก็โชคดีที่เขาติดจากอากาศ ตอนนี้ก็กำลังไปฝึกอยู่
อ๋อโอเค
ดังนั้นกราบซ้ายก็จะมี 2 น้องใหม่เนี่ยเข้ามาช่วย
อืม
มิดฟิลด์ไทยก็จะมีเข้ามาใหม่ 2 คน
อืม
นะครับ ก็เสร็จแล้วหนึ่งคนอีกคนก็กำลังดูอยู่
ครับ
แล้วก็กองหน้าไทยก็ได้ พลฐานสมศักดิ์มุสิกพันธ์เนี่ยเข้ามาช่วย
อ๋อ
ก็จะเซ็นกับเขาอันนี้ก็เซ็นยาวหน่อยเพราะเขายังอายุน้อยเซ็นประมาณ 5 ปี เขาก็จะเข้ามาสู่เลข2ของเรา
อืม
นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ เข้าออกน่าจะ balance กันเข้า 5 ออก 5 หรือประมาณเข้า
อืมครับ
5 ออก 6 อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม ก็โอเคครับแล้วช่วงนี้ขอแค่นี้ก่อนโอ้โหอันนี้ได้แบบ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงจะค่อยๆเห็นนะ
จะ ค่อยๆเห็นก็เริ่มค่อยๆเปิด
ค่อยๆมาทีละคนสองคนให้ดู
อ๋อก็ยังมาซ้อมอยู่
เราไม่ต้องการให้รอจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วค่อยเขาเข้ามามันก็ไม่มีประโยชน์
วัน ครับ
เราก็พยายามที่เอาเขาเข้ามาซ้อมเลย
อ๋อ
แล้วก็เราใช้เวลาอีก7แมตช์ที่เหลือเนี่ยทีมเดิมก็เล่นไปแข่งไป เขาก็อยู่ในทีมสำรองเรา แล้วก็เมื่อเราเปลี่ยนเลขปั๊บเขาก็จะได้พร้อมในทันที
อ๋อ ครับผม
ครับ
อีกนิดนึงแล้วกันนะครับไหนๆถามแล้ว มีนักเตะเก่าเราหลายๆคนที่เป็นขวัญใจอดีตขวัญใจเรานะครับที่ว่า อยาก กลับมา
ใช่
มันมีช่องทางหรือมีโอกาสไหมพี่
โอ้แน่นอนแน่นอนเพราะว่าทางทีมโค้ชทีมนี้เขาไม่เห็นสีเสื้อเขาไม่สนใจว่า อยู่ค่ายไหนอยู่อย่างไรแต่ว่าขอให้ตอบโจทย์ของ Air Force ได้เนี่ยยินดีเลยนะครับจะเคยรับใช้เราอยู่ในปี 2011 ถึง 2016 เนี่ยไม่มีปัญหามาเลยนะครับเชิญทุกคนเลยถ้าเกิดว่าแต่มันข้อเสียคือว่าถ้านักเตะเก่าๆของเราเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมีสังกัด
อืม
พอมีสังกัดแล้วเนี่ยโอกาสที่จะมา try ให้โค้ชใหม่เขาได้เห็นเนี่ยก็ลำบากนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องการให้เขาเนี่ยเข้ามาลงกับเราเนี่ยอย่างน้อยก็สักอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อครับ
เพราะว่าโอเคคุณอาจจะดีเด่นดังจากที่อื่นมาแต่ว่าบางทีพอมันเข้ามาถึงที่นี่แล้วสารเคมีมันไม่เข้ากัน
ครับ
ก็เห็นมาเยอะๆตลอดทั้ง5ปีที่ผ่านมา ไม่ได้แปลว่านักเตะเลี้ยวเวทีเลยนะเล่นๆอยู่เนี่ยแหละเล่นๆอยู่กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งเนี่ยแหละแต่พอมาอยู่กับเราแล้วเคมีไม่เข้ากัน
อืม
ก็เลยอยากให้เขาเข้ามาเพื่อที่จะให้ดูว่ากับเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไง
อืม
กับโค้ชเป็นยังไงอะไรประมาณนี้
อ๋อครับก็แสดงว่ายังมีโอกาสแต่ก็ต้องมาโชว์
ครับ แน่นอน
ต้องมาให้เห็น
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
นะครับ โอเคครับก็นี่ก็เป็นคำถามที่ คงจะโดนใจแฟนบอลนะครับขอบคุณพี่สลันมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ เอาละครับ HARDCORE TV ครับวันนี้เราพามาพบกับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะครับพี่ต้นนะครับ พี่เกษมศักดิ์มิ่งโสภานะครับสวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่ต้นนะครับว่าช่วงปิดเล็กนี้เรามีอุ่นเครื่องอยู่หลายนัดอยู่นะพี่
ก็หลายนัดครับก็ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ2 ครั้งวันศุกร์กับวันเสาร์
ครับ
ไปจนถึงอาทิตย์ก่อนแข่งกับตำรวจ ทุกอาทิตย์เลยครับ
ครับผมพี่อันนี้เรามาดูอุ่นเครื่องเราเห็นมีตัว test ตัวที่ไม่มีเบอร์มาอยู่หลายคนเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหา จิ๊กซอว์ตัวที่เรายังขาดอยู่
ครับ
ในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นในทุกตำแหน่งตอนนี้ทุกตำแหน่งแล้วก็ที่ผ่านมา13แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะขาดในเรื่องของกองกลางที่เป็นกองกลางอาชีพนะฮะแล้วก็เราเพิ่มกองหน้ามาอีกนิดนึงต้องหากองหน้าอีกนิดนึงตัวจบเกมนะครับแล้วก็ น้องคนไหนที่ยังไม่สามารถที่จะขึ้นมาเล่นร่วมได้นะครับหรือว่าอยู่กับทีมแล้วยังไม่มีประโยชน์เราก็จะส่งไปฝึกตามสโมสรที่เป็นพันธมิตรกัน
อืม เป็นพันธมิตรครับ
ครับผมตรงนี้ก็คงต้องยอมรับกันนะเพราะเป็นวิถีฟุตบอลเพราะว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยโอกาสเรามีมากเพราะโอกาสเรามีมากปุ๊บเราเองเราก็คงต้องหาตัวจิ๊กซอว์ที่ทางโค้ชเนี่ยกำลังหาอยู่เนี่ยตัวสำคัญที่เราสำคัญอีก
อือฮึ
3-4 ตัวเนี่ยมาเติมตรงนี้นะครับตรงนี้เองครับ
ครับ หยุดไปหลายวันนะพี่หยุดเล็กเนี้ย กับการเปิดมาเจอเพื่อนตำรวจเลยพี่ต้นมีความเห็นว่าไงเครื่องจะดับไหมจะยังไงไหมพี่
ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าเราเองเราก็วางแผนในเรื่องของการลงเกม
ครับ
ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ2 วันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมไม่ได้ขาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาสร้างความเข้าใจในเกมแท็กติก แท็กติกที่โค้ชสั่งลงไปว่าเราต้องเล่นแบบไหนนะครับเพิ่มความหลากหลายในเกมเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องปรับทัศนคติของนักเตะว่ารูปแบบเกมเราที่ผ่านมา 13 เกมนี่ไม่ใช่ดีเลยเพราะไม่ได้ดีเลยเราโชคดีนั่นเองที่เรามีโอกาสได้ชนะและกลับมาชนะเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบเกมต้อง เข้าใจกันทุกๆคนพอเข้าใจทุกๆคนแล้วนี่มันจะสามารถทดแทนกันได้นะครับตรงนี้เองที่สาระสำคัญที่โค้ชเขา ถึงให้มีเกมอุ่นเครื่องอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับเราก็จะเห็นว่ามีเกมอยู่ทุกสัปดาห์นะครับก็แฟนบอลก็สามารถมาติดตามได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็มีอะไรโอกาสหน้ามาขอสัมภาษณ์พี่ต้นอีกนะครับขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมนี่ก็เป็นพี่ต้นนะครับเกษมศักดิ์มิ่งโสภานะครับเป็นผู้ในการฝ่ายการตลาดนะครับก็ดูแลเรื่อง สิทธิประโยชน์ให้กับสโมสรนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ หลังจากการอุ่นเครื่องครับวันนี้เราแพ้ไป2-1นะครับก็ ครึ่งหลังนี้จะเป็นนักเตะที่มาเทสแล้วก็น้องๆเราลงไปนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วแมตช์ต่อไป ก็จะมีอุ่นเครื่องก็ตามดูตามโปรแกรมแล้วกันนะครับวันนี้นะฮะเราจะขอลาไปกับบรรยากาศ นะครับสบายๆของสนามทุกปาตมียามเย็นถ้าใครคิดถึงนะครับก็มาดูซ้อมนะครับวันนี้HARDCORE TVลาไปกับภาพบรรยากาศในสนามนะครับเจอกันใหม่เทปหน้านะครับ สวัสดีครับ
รอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพราะความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United